สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคน วันนี้กระผมก็ขอนำเสนอเรื่องราวของโหราธิบดีจอมมั่วซั่วคนหนึ่ง ผู้ทำนายให้เกิดสงครามและต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องรามเกียรติ์เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศดราม่าของเมืองไทย กับความเชื่อหมอดูหมอเดามีมาตั้งแต่โบราณกาลและจุดจบคนที่เชื่อหมอดูมันจะเป็นเช่นไร ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ยักษ์โหราธิบดีมีนามว่าพิเภกยักษา ชาติกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นน้องชายของทศกัณฐ์จักรพรรดิของยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ว่ากันว่าความสามารถพิเศษของเขานั้นสามารถมีตาทิพย์มองทะลุเห็นอนาคตของสามโลกได้ เลอไม่ใช่มั้งในตำรารามเกียรติ์ไทยได้เล่าไว้ว่าเทวบุตรเวสสุยานได้รับคำสั่งจากพระอิศวรให้มาถือกำเนิดกับท้าวรัตเตียนและนางรัชดา ราชายักษ์ผู้ครองกรุงลงกาโดยมีพี่ชายใหญ่อย่างทศกัณฐ์และพี่ชายรองอย่างพิเภกและมีน้องชายเล็กอย่างกุมภกันเป็นสามหนุ่มสามมุมกันเลยทีเดียวและเมื่อมาถึงยุคสมัยที่ต้องเปลี่ยนถ่ายเมื่อพี่ชายใหญ่อย่างทศกัณฐ์ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิของกรุงลงกาเพกนั้นผู้มีความรู้และมีความสามารถด้านโหราธิบดีก็ขึ้นเป็นตำแหน่งโหราประจำกรุงลงกา ส่วนกุมภกันนั้นก็เป็นสายบูเป็นแม่ทัพใหญ่ของกรุงลงกาเลยทีเดียวและก็เป็นยุครุ่งเรืองของกรุงลงกาไม่มีทัพเทวดาหน้าไหนกล้าต่อกรกับสามหนุ่มสามมุมแห่งกรุงลงกาได้และเมื่อกรุงลงกายิ่งใหญ่จนเกินไปพี่เพกก็ได้วางงานให้กับทศกัณฐ์เมื่อทศกัณฐ์ได้ลูกสาวคนแรกกับนางมนโทเขาก็ได้ไปถามกับพี่เพกยักษาว่า ลูกสาวของข้าคนนี้จะเป็นเช่นไรพี่เพกก็ขีดขีดเขียนเขียนแล้วก็บอกว่านางจะนำสงครามและหายนะมาสู่กรุงลงกาโอ้โหมั่วชิบหายถ้าใครรู้จุดจบของเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็คงไม่ต้องสืบแต่ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะสรุปอธิบายให้ตอนจบและทศกัณฐ์ก็เชื่อท้าวพิเภกอย่างหมดใจและได้สั่งให้เอาทารกน้อยคนนี้ทิ้งลอยลงไปตามแม่น้ำกลายเป็นนางสีดาในเวลาต่อมาพูดมาถึงตรงนี้ก็คงจะพอรู้แล้วครับว่าสงครามเกิดขึ้นเพราะใครเมื่อนางสีดาเติบโตเป็นสาวสวยที่สุดในสามโลกและเขาก็ได้พบกับนางสีดาที่อยู่ในกองทัพของพระรามทำให้พระราชาจอมเสี้ยนหอยอย่างทศกัณฐ์เกิดอาการรักใคร่ขึ้นมาก็ไปขโมยนางสีดามาจากพระรามและเมื่อขโมยนางมาจากพระรามสำเร็จก็เกิดอาการกระสับกระส่ายฝันร้ายเป็นเนืองนิดก็เลยไปปรึกษากับพี่เพกผู้เป็นน้องชายรองว่าเมื่อคืนข้าฝันร้ายเกี่ยวกับกรุงลงกาเจ้าช่วยทำนายให้ข้าได้หรือไม่พี่เพกก็บอกว่าท่านไปขโมยนางอันเป็นที่รักของพระรามมาจะทำให้เกิดหายนะสงครามอันยิ่งใหญ่แก่กรุงลงกาท่านจงเอานางไปคืนกับพระรามเดี๋ยวนี้พี่ชายใหญ่อย่างทศกัณฐ์ก็โมโหพิเภกเป็นอย่างมากหาว่าขัดลาภปากและเขาก็ตกหลุมรักนางสีดาเขาให้โอ้โหไม่รู้จริงๆว่าเป็นลูกของตัวเองพี่เพกก็ได้รับพรจากพระอิศวรสามารถรู้ทุกสิ่งในสามโลกไม่รู้หรือว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ตัวเองสั่งให้เอาไปลอยน้ำและนี่ก็คือความมั่วที่สองของพิเภกโหราธิบดียักษาเมื่อทศกัณฐ์โมโหพิเภกเป็นอย่างมากถึงกับต้องตัดพี่ตัดน้องเพื่อเรื่องหอยพี่เพกก็ต้องวิ่งแปรพักไปหากับพระรามและก็ได้บอกกับพระรามว่าจะทำศึกสงครามเพื่อแย่งเอานางสีดากลับมา เป็นไงล่ะครับ นี่แหละสงครามรามเกียรติ์เกิดจากพิเภกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สงครามระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามนั้น ไม่ว่าทศกัณฐ์จะส่งทหารยอดฝีมือมาขนาดไหน ก็โดนแก้ทางไปได้โดยพิเภกอย่างทันควัน แถมเขายังช่วยส่งน้องชายเล็กอย่างกุมภกรรณย้ายเซิร์ฟไปเลยทีเดียว ไม่รู้พิเภกยักษาโหราธิบดีวางแผนอะไรไว้ ถึงได้คิดถอนรากถอนโคน กษัตริย์แห่งกรุงลงกาจนหมดสิ้น การศึกสงครามกับทศกัณฐ์กินเวลาเป็นเวลาหลายเดือน แล้วเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าสงครามมันจบเช่นไร ฝ่ายที่เป็นผู้ร้ายอย่างทศกัณฐ์ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ต้องพ่ายแพ้ สงครามให้กับพระรามและพิเภก และเมื่อสงครามสิ้นสุดลงไป พระรามก็แต่งตั้งให้พิเภกเป็นท้าวสิริวงศ์ของกรุงลงกา โดยมีมเหสีคือ นางตีชดาเป็นมเหสีฝ่ายขวา และนางมนโทเมียเก่าของทศกัณฐ์เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย เป็นทรีซัมของพิเภกเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อยึดกรุงลงกาของพี่ชายใหญ่นั่นเอง สุดยอดจริงๆพิเภก ยึดได้ทั้งเมียทั้งเมือง แถมกำจัดน้องชายเล็กผู้เป็นเสี้ยนหนามอีกต่างหาก แต่เมื่อเขาครองกรุงลงกาได้ไม่นาน ลูกติดที่มาจากนางมนโทที่พิเภกคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง แต่แท้ที่จริงแล้วทศกัณฐ์ได้ไข่ทิ้งไว้ก่อนจะตาย โอรสมีนามว่าไพนาสุริยวงศ์ เมื่อเขาเติบโตขึ้นก็ได้แก้แค้นและก่อกบฏขึ้นมา จนยึดครองกรุงลงกาได้และจับพิเภกไปขังไว้ เมื่อพระรามรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพิเภกโดนจับขังไว้ที่กรุงลงกา ก็สั่งให้พระพจน์และพระสัตตรุษนำกองทัพวานรทำการถอนรากถอนโคนเลือดเนื้อเชื้อไขของทศกัณฐ์อย่างสิ้นซากไปเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของประวัติพิเภกโดยคร่าวๆ แล้วผมก็ขอสรุปเรื่องราวของพิเภกในแง่ความคิดของผมเพียงแค่ผู้เดียวนะครับ สมมติว่าถ้าในเนื้อเรื่องไม่มีพิเภก นางสีดาก็จะเป็นลูกสาวคนโตของทศกัณฐ์ที่เป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ แถมจะได้พระรามผู้เป็นยอดฝีมือมาเป็นลูกเขยกับทศกัณฐ์ เรื่องสงครามชิงหอยระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วทศกัณฐ์ก็จะไม่ต้องตุยไป นี่แหละครับจุดจบของคนที่เชื่อหมอดูอย่างทศกัณฐ์ เสียทุกอย่างทั้งเมืองลงกา และเมียสุดที่รักอย่างนางมนโท แถมยังเกือบจะเอาลูกสาวมาทำเมียอีกต่างหาก